สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิลัยให้โชคนะครับมื้อนี้ทางช่องเฮาได้เดินทางมาถึง วัดท่านพระอาจารย์ต้นเศรษฐีนะครับ เพื่อมาตามแนวทางตัวเลข เด็ดเลขดังนะครับนำท่านพระอาจารย์ ประจำงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2565 ที่จะถึงนี้นะครับ ว่าท่านพระอาจารย์สิให้แนวทางตัวเลขไปทิศทางใดนะครับ บ่ว่าจะเป็นเลขเด่นเลขดับสูตรเต็งโต๊ดนะครับมื้อนี้ ทางช่องเฮา ได้พา FC ทุกท่านมาถึงวัดท่านพระอาจารย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอกราบเรียนเชิญ FC ทุกท่านนะครับ ไปกราบนมัสการท่านพระอาจารย์นำกันครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ กราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
กราบนมัสการค่ะ
ว่านะมาติดตามแนวทาง
ครับ
ค่ะ
สลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะงวดวันที่1มื้อนี้ก็วันที่23แล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ
มื้อนี้มีสาวลาวนำตัวนี้
23 แล้วครับ
ค่ะ
สาวลาว
เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องค่ะสำหรับเลขกำลังวันนะคะ เนาะที่ผู้ใดว่า อยากให้นะคะ เนาะอยากได้นะคะ
นี่เนี่ยกำลังวันเป็นแนวทางได้ เนี่ย เป็นแนวทางได้จับ3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างเนาะ
ค่ะ
อาจารย์ก็คัดเลขอยู่ในเลขกำลังวันนี่ล่ะ เนี่ยคัดเลขดับอัตโนมัตินี่ในเลขกำลังวันวันพุธวันนี้ออกวันพุธเนาะ
ค่ะ
ก็สิบ่มี0บ่มี3บ่มี7ก็คัดออกมาหาเลขเด่นในซื้อดอกเลขดับ ดับบนในสูตรคือดับ4
ค่ะ
ดับล่างในสูตรคือ2ก็พิจารณาเอาที่เหลือ ดับบน0
ครับ
3 7ดับบนล่าง
ค่ะ
0 3 7ดับบนล่างดับบน4ดับล่าง2ก็ที่เหลือก็อยู่ในนี่ก็ไปพิจารณาเอาเนาะก็เป็น
ค่ะ
ครับ
แนวทาง มาฝากกันเลขออกที่บางกอกเด้อคนบอกอยู่สกล
ครับ
ธรรมศาสตร์ งวดนี้เลข เด่นชุดโต๊ด ที่อาจารย์ดึงออกมา กับวุฒวิทย์กับในสูตรเนาะ
ค่ะ
วุฒวิทย์เลขในสูตรคือ ดับล่าง2แต่ว่า2ไปบน ดับ4บนบ่มี4มาติดตามแนวทางเลขชุดโต๊ดงวดที่แล้วหลุด หลุดเพราะว่าบ่มี1แต่ว่า2ตัวล่างเขา
ค่ะ
<coughs> ก็เพิ่งสิหลุดนั่นแหละเพราะว่ามันก็มีแน่เนาะก็มีหลุดมีเข่าแต่
ค่ะ
ครับครับ
ว่าก็เป็นแนวทางในห้องพิจารณา
ครับ เป็นเรื่องของธรรมดา
อันนี้เลขกำลังวันนี่ <coughs> แถวนี้เป็นแถวหลักสิบเด้อ แถวนี้แถวหลักสิบสองแถวนี่
สองแถวล่างเป็นแถวหลักสิบ
เป็นแถวหลักสิบคือ วันพุธนี่คือเน้นไปที่เลขเก้าหลักสิบ กับ6หลักสิบกันไผติดตามนะกันไผชอบเลขเก้ากับเลข6อันนี้จะเป็นแถวหลักสิบ
อ๋อค่ะ
แต่ว่ากันไผมีสูตร10หน่วยก็พิจารณาเอาไปได้ทั้งหน่วยทั้ง10มาละ
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นแนวทาง ตามแนวทาง ธรรมชาติ อ่ะกะเบิ่งงวดนี้เลขชุดโต๊ดอาจารย์ก็มีวิน12589ก็ได้125 128 129 158 159 189 258 259 289 589เน้นอยู่หาชุด
ค่ะ
มี159เต็งโต๊ด189เต็งโต๊ด259เต็งโต๊ด289แล้วก็589
มีอยู่5ชุดเนาะครับเนาะ
ค่อนข้างที่สิเด่นมากๆในเลขชุดโต๊ดของ
อ๋อ ครับ
เป็นเลข
เอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับ
3 ตัวบน
FC เฮาครับสำหรับชุดเต็งโต๊ดนะครับ
อันนี้เลขหาล่างในสูตรของอาจารย์ สูตรวิ่งล่างเงินล้านชุดถล่มเจ้ามือ
ครับ
วิ่งล่างเงินล้านชุดถล่มเจ้ามือ ก็วิ่งไปที่เลข5รอง9วิ่งล่าง มีหามี1 5แล้วก็1 9แล้วก็5 9วิ่ง5รอง9เด้อล่างในสูตรถล่มเจ้ามือวิ่งล่างเงินล้าน
ครับ ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียววิ่งล่างเงินล้าน
เอาแคปหน้าจอไว้ครับ FC เฮา
ก็นำไปพิจารณากัน
ครับ ท่านพระอาจารย์วิ่งไปที่5รอง9แล้วก็ตัวเลขสิมี19 15 59 3ชุดตัวนี้เนาะครับ
แม่น
ปู
ก็เป็นเลขล่างอันนี้คือ
ครับ
ตัวตรงๆ
เลขล่างแขนๆ
แกน
นะครับพระอาจารย์ว่า
ในสูตรอาจารย์นี่คือตัวตรง
ครับ
15 19 59นี่เป็นเลขวิ่งล่างเงินล้านอาจารย์ ก็ส่วนที่หนึ่งเลขประมูลอยู่เด้เนาะ
โอ้เลขงามๆเลยพระอาจารย์ผมว่า
เลขประมูลเพิ่นก็มา1กับ 4ส่วนที่เลข1อยู่
ครับ ครับเช่น
เลข 1 ข้างล่าง
ครับชนหนึ่ง
เลขประมูล60,000ก็จะม
มันีน่ารุ่นพระอาจารย์มันบ่หลายคู่เนาะ ครับ3คู่แขนๆเลยพระอาจารย์ว่า
ส่วนมากก็จะเป็นเลขกันเลขอันตลอดคือเลขตัวนี้
ค่ะ
ครับ
เฮาหาลอตเตอรี่สักใบหนึ่งเฮาก็เลือกเอาคันบ่ได้ตัวตรงเฮาก็เอาตัวกลับพอได้พิจารณาสำหรับผู้มักผู้บ่มักก็ผ่านไป
ค่ะ15กับ19นี่เน้นกว่า59แม่นบ่ค่ะขีดสอง
ก็เน้นทั้งหมดนั่นล่ะเพียงแต่ว่า ตัวนี้เป็นอยู่ในชุดวิ่ง5รอง9อาจ
ครับ
อ๋อค่ะ
สิแยกกันมากสินะอาจสิแยกกันมาก
ค่ะค่ะ
อืมครับ
คือ 59นี่จังไดก็หายากอยู่แล้ว
ค่ะ
ทุกงวดอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ
เป็นเลขที่ทุกคนชื่นชอบ
ครับเอาแคปหน้าจอไว้ครับ
ก็เป็นธรรมดา
ล่างอย่างเดียวแขนๆครับท่านพระอาจารย์ว่า
นี่เลขลับ ทางลับ เลขลับในกลุ่มเลขลับ ให้3ตัวบนอยู่ชุดหนึ่งอยู่
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้เป็นเลขล่างกับเลข3ตัวโต๊ดเนาะ
ค่ะเอาพี่น้องแคปหน้าจอนะคะชุดสามตัวโต๊ดนะคะ
อันนี้ชุดโต๊ดเด้อ
ครับชุดโต๊ดครับ
อันนี้ชุดโต๊ดนี่
ด้านซ้ายมือนี่ครับ
เคยเข้าสามตัวตรงเนาะพี่ไอ้เนาะปูเนาะ
งวดที่แล้วหลุดเพราะว่าเฮาบ่มีหนึ่งเฮาเล่นเลขตามกำลังวันเนาะเฮา
ค่ะ
ครับ
พิจารณาตามเลขกำลังวัน
อืม
ค่ะ
จังซี่
ครับ
งวดที่แล้วเลขกำลังวันเฮาบ่มีหนึ่งออกวันจันทร์เนาะ
ค่ะ
ครับ
อาทิตย์หนึ่งจันทร์สองนี่งวดที่แล้ววันจันทร์ออก642งวดที่ผ่านมาออก012เนาะ มานี่ก็อังคาร3พุธ 4กับบางคนก็สิชอบเลข4แต่ว่าในแนวทางเลข4อาจารย์ดับบน
อ๋อดับไปแล้ว
ดับบนในแนวทางของอาจารย์เองได้ในสูตรของอาจารย์สลากไม่มีเลขดับ
ค่ะ
ครับ
ดับล่างก็คือ2ก็ได้เด่น1ชนเลขประมูลอาจารย์วิ่งลูดหาล่องเก่าล่าง
ค่ะ
ครับ
บัดในงวดนี้ ชุดโต๊ดก็พิจารณาเอาก็คงเด่นๆให้ซ้ำนี้
ครับ
เด่นสุดๆคือหาชุด
อืมหาชุดเนาะค่ะเนาะ
เด่นสุด
หาชุดนี่
ที่เด่นนะคะพี่น้อง
ๆเด่นสุดๆ
สิมี159เด้อพี่น้อง
แม่น
189 259 289แล้วก็
เอาไปจีบสาวธกส
589นะครับพี่น้องเด้อ ครับหยิบ
สาวออมสินได้
ครับหยิบจับสลากกิน
อืม
สาวออมสินเขาบ่อย
แบ่ง
ออมสินเนาะค่ะเนาะ
ออมสิน งวดที่แล้วเห็นบ่6กับ4อ่ะไป 6 4ธกสเห็นบ่ท่าน
ค่ะ ค่ะ
ไป แล้วก็3ตัวหน้า3ตัวท้ายเห็นบ่งวดที่แล้วนี่เข้า3ตัวหน้า2ชุดมี2 4 7นี่เห็นบ่นี่
ค่ะ
ที่อาจารย์จัดให้ชุดโต๊ดน่ะ
ค่ะ
งวดที่แล้ว2 4 7นี่3ตัวหน้า แล้วก็7 3 6นี่3ตัวหน้า
ค่ะ
แล้วก็มา2
ครับ
3 6 3ตัวท้ายเห็นบ่ท่านเข้า
ค่ะ
ครับ
3ชุดเลย
ก็คือเขาเลขหน้าเลขท้ายอยู่เนาะค่ะเนาะ
เลขหน้าเลขท้ายเลขหน้าเลขท้าย
ค่ะเอาพี่น้องไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้
สามตัวหมุน4ครั้ง ทางเว็บก็มี
อืม
นั่น
ค่ะ
ก็ไปพิจารณากันงวดที่แล้วเขาเบิดเขา2ชุดบนแล้วก็เลข3ตัวท้ายเขา1ชุดคือ2
ค่ะ
3 6เนาะ
ค่ะเนาะค่ะค่ะ
เอาก็พิจารณาเอา
ครับแคปหน้าจอไว้ครับ FC เฮาครับตัวเลขก็คือสิชัดเจนอยู่เนาะครับแนวทางตัวเลขของเฮานะครับแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ
อันนี้ก็ไปธกสออมสินได้ไปออมสินได้ นี่ออมสินได้เบิดในชุดนี้
ครับ
ค่ะ
เรื่อยๆ
ท้ายนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณนะคะท่านพระอาจารย์นะคะเนาะที่แบ่งปันแนวทางให้กับแฟนคลับนะคะ
ครับ ที่เป็นสะพานบุญให้แฟน FC เฮา ครับขอกราบขอบคุณขอบคุณท่านพระอาจารย์ครับ ครับพี่น้องเฮาหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขครับของท่านพระอาจารย์ต้นเศรษฐีนะครับ ประวัติสิเป็นทุดเต็งโต๊ดนะครับ บ่ว่าสิเป็นชุดล่างแขนแขนนะครับของท่านพระอาจารย์นะครับ บางใบ FC เฮา คือสิแคปหน้าจอไว้แล้วเนาะครับเนาะ สุดท้ายนี้ให้ FC ทุกท่านทุกสุขมันๆอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขุสุขคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเฮาในเด้อครับเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับข่าวสารดีๆจากทางช่องของเฮา วิไลให้โชคนะครับ ครับสุดท้ายนี้ให้อยู่ดีมีแห้งทุกท่านสวัสดีครับ